สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thitikan จิตรเจริญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 38 โรงเรียนคุรุราษฎร์รังสฤษฎิ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนค่ะ พูดได้เลยนะคะ ว่าโรงเรียนของเราเป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สอง ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยบางวันก็ไม่สะอาดราวกับว่าไม่มีใครดูแลเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีถังขยะ แต่ขยะก็ยังคงล้น โรงเรียนของเรามีกฎเรื่องความสะอาด แต่ว่าบางคนก็เลือกที่จะทิ้งขยะไม่เป็นที่ จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ใหญ่เกินแก้เลยนะคะ มันแค่เริ่มจากนิสัยเล็กๆของพวกเราที่มักง่าย หากพวกเราช่วยกันแยกขยะให้ถูกต้อง ช่วยกันตักเตือนคนอื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ และลดการใช้ถุงพลาสติก แค่นี้โรงเรียนของเราก็จะสะอาดน่าอยู่ขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ของคนเพียงคนเดียว แต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่ต้องช่วยกันค่ะ ถ้าอยากให้โรงเรียนของเราสะอาด น่าเรียน น่าอยู่ เราก็ควรเริ่มรักษาความสะอาดที่ตัวของเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ